สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาร่วม ผัดกะเพรานะครับผมทำอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับวันนี้จะมา ทำ เมนู ผัดกะเพราเห็ดเต้าหู้นะครับผม ใส่น้ำมันสักหน่อยนึง ตำพริกนะครับผม ผัดพริกสด ถ้ามีพริกแห้งก็ใช้พริกแห้งได้ แต่ว่าเวลาผัดก็ให้ผัดเห็ดลงไปก่อนแล้วค่อยใส่พริกทีหลังนะครับถ้าเป็นพริกแห้งนะ งั้นมันจะไหม้แต่ถ้าพริกสด <coughs> เราต้อง <coughs> ผัดกับน้ำมันก่อนให้มันหอมนะครับผม ถ้าคนทานมังสวิรัติก็ ใช้กระเทียมได้นะครับผมถ้าคนทานเจก็ เอากระเทียมออกนะครับผมเครื่องเทศออกเนาะ เห็ดผัดกะเพราเห็ดเราก็สามารถใช้เห็ดได้ทั่วไปนะครับได้หลากหลายนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับ ผมเอา นะครับเต้าหู้ผมใช้เต้าหู้หลอดนะครับผมแล้วก็เห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดญี่ปุ่นนะครับผม เห็ดผมเอาไปลวกน้ำก่อนนะครับผมไม่ให้มันมีกลิ่น แต่ถ้าว่าเรา จะลวกก็ได้ไม่ลวกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราลวกมันเห็ดมันจะไม่มีกลิ่นนะครับผม ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับผม ปรุงรสตามใจชอบเรา ผงซุปหรือว่ารสดีลงรสดีเจลงไปนะครับผม แบบ มันดัดแปลงได้หมดนะครับใช้เต้าหู้ก้อนก็ได้แต่ผม อยากใช้เต้าหู้หลอดนะครับชอบนิ่มๆแซ่บๆ ซอสฟ้าเขียวเล็กน้อย เติมน้ำสักหน่อย พอเดี๋ยวสด เต้าหู้หลอดแบบเจก็มีนะครับผม ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทิสโก้โลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์บางใหญ่ เดอะมอลล์ทุกสาขาแล้วครับมีหมดแหละ ห้างอันนี้ก็มีหมด โอเคละ รสชาติโอเค ผมไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะผม ปรุง ไม่ได้เค็มนะครับ ถ้าใครปรุงเค็มก็ใส่น้ำตาลตัดนะครับผม เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปก็ต้องคนก่อนนะครับผมเตาอย่าเพิ่งปิดนะให้ ใบกะเพรามันสลบก่อนนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นใบกะเพราจะดำนะครับผม เบื่อเต้าหู้ก้อนนะครับผมก็เลยแบบลองดัดแปลงแบบใช้เต้าหู้หลอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเค ปิดเตาเลย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ก็เสร็จแล้วนะครับผมจัดใส่จานเรียบร้อยพร้อมจะรับประทานแล้วครับผม นะ ผัดกะเพรา ก็ ง่ายๆครับผมผัดกะเพราเห็ดนะครับผม เป็นอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้ก็ ผัดกะเพราเห็ดเต้าหู้หลอดนะครับผม ผมใช้เต้าหู้หลอดนะครับผม ทานอาหาร มังสวิรัติอาหารเจนะครับเพื่อสุขภาพก็ทานให้ครบ5สีตามหลักโภชนาการนะครับผมถั่ว5สีพืช5สีผัก5สีนะครับผม เพื่อที่จะได้สุขภาพที่ดีนะครับทานข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมข้าวมันปูอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะได้สุขภาพนะครับผมกับข้าวเห็ด ผัดกะเพราขาเห็ดก็ได้หรือว่า เห็ดสามารถไม่จำเป็นจะต้องเป็นเห็ดเข็มทองหรือเห็ดอย่างเห็ดญี่ปุ่นมาผัดกะเพราก็ได้ครับ เอาที่เห็ดที่เราชอบนะครับผมทำตามสไตล์ของเรานะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมเพื่อทำทานง่ายๆนะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ